ตัดเอากกไม้กกไหลอยู่หลังบ้านสิเอาไปกินน้ำซั่นเด้
สวัสดีค่ะ
ก็เลยพากันเมียกับอีพ่อม่วนครับน้องแม่มาพักผ่อนครับ
เฮ็ดคลิปบ่ทันละกินก่อนมาเฮ็ดคลิปทีหลัง
อาจารย์คนสวยครับโพสต์ลงไปอันอวดบ่
อ่ะ
ถ้าบ่
มา FC
ยาโควิดเนี่ย
มากินมิ้มสดๆนำกัน เฮ็ดคลิปบ่ทัน มีร่องรอยของการกินแล้ว
เฮ็ดจั่งใด
พ่อตาสายเพิ่นไปเอามาให้เสร็จละเห็นเพิ่นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ เพิ่นว่าออกมายามเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาไปเอาห้างมิ้มมาให้กิน เฮ็ดคลิปอัน ลงคลิปนึงแล้วล่ะ ตอนพาไปส้มทงหน้า บัดนี้สิกินบัดนี้สิเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งโอ้ยแมงวันก็หลายเด้บัดนี้เพิ่นมักเพิ่นอันถือหวานเนาะเพิ่นได้กินหวานเนาะ มากินรังมิ้มน้ำมิ้มสดๆด้วยกันนะคะ หวาน บ่หวานคงสิบ่ขึ้นเด้อบ่ตา
ว่ามันบ่ขึ้นดอกอันนี้
หืม
มันหวานอย่างนั้นเนาะมันหวานอันน้ำตาลเนาะ มันหวานบริสุทธิ์เด้ออันนี้
บ่แม่นน้ำตาลบ่นี่
ทางเขามาอันทางเขาไปนั่นก็น้ำผึ้งเขาก็ผสมยาเนาะเขาบอกน้ำตาลผสมยาเนาะ
ย่อยโยดๆเลย
เฮ็ดยาเนาะ
ย่อยโยดๆเลย
ท่านบอกกันโตสังขวดมันสิว่าบ่
ย่อยย่อย
มันว่าเฮ็ดน้ำผึ้งตั้งแต่เอาอ่อนเป็นหกมากก็บ่เอาก็บ่ซื้อ
ออกมาเลยนะน้ำพอสายเพิ่นก็เลยไปเอาห้างมิมมาให้
มันว่ามันสิถือฝนน่ะมันก็ถือน้ำฝนน่ะมันเป็นยาให้มันว่า ตัวสังขวดซื้อกระซื้อตั้งแต่ช่วง เดือนนั้น เดือนพฤษภาคือเซาซื้อ คือเซาสั่ง
ว่าสิออกมากินข้าวนะ มากินข้าวกับหมกปลาซิว หมู่ยังบ่ออกมา ออกมาก่อนเพิ่น ตาเพิ่นก็เลยไปเอาห้างมิมมาให้ เลยกินก่อนเลยกินผู้เดียวเลยบ่ให้ผู้ใดกินนำเลย เจ้าของเพิ่นก็บ่ให้กิน <laughs> แม่มาก็บ่ให้กิน
ว่าอะไรนิ่มๆว่าเด้อ
<laughs> อะไรมิมๆบ่ ไอ FC บ่สิโพสต์มาว่าอะไรมิมๆ เพิงน้อยเพิงน้อย มิมลังมิม หนูเอากาแฟมานำอยู่ได้ไหมมาก
อืม
แต่ว่าบ่เอาใส่กาแฟดอกจะกินสดๆเลย
จัน จันนี่ล้อเลียก่อนบ่ หรือทอทหารก่อนประตู
ทอทหารก่อน ทอทหารรอเรือตัวกะลั่น
จังว่า
หน่อยหยดๆเลย
วันนี้วันดีวันที่5เดือน5ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา ร่ำรวยแข็งแรง
หมดแล้ว หมดแล้ว ต่ออยู่น้ำจานให้ได้สิกินได้ตา
อืม
ต้วยเด้
อืม อืม
ต้วยเลย
เอามือต้วย
<laughs> ยายบอกว่าต้วย
อืม
น้ำหวานน่ะเสียดายเสียดาย
อืมเสียดาย
เอาเมื่อต้วยกินว่าซั่นว่าเสียดายเนาะ เป็น อิหยังล่ะเป็นน้ำหวานบริสุทธิ์ของ ผึ้ง เป็นน้ำความหวานที่บริสุทธิ์ที่มาจากสัตว์จังซี่นะ จากเกสรดอกไม้
น้ำหวานน้ำดอกไม้เนาะเกสรดอกไม้เนาะ
น้ำหวานน้ำเกสรดอกไม้ เสียดาย FC
เกสรดอกไม้เจ้าเกสรดอกไม้ยังแน่เดี๋ยวอีกครับ มากินล้วนๆกู
เอิ้นกินเบิดสุกคนอยู่เด้อ FC เด้อ กินด้วยกันนะคะ ถือว่าโชคดีขนาดเลยมื้อนี้ มาหอดก่อนก็ได้กินก่อนหมู่ตัว
ออกมาอบเอาน้ำกันเฮา
<laughs> เอามาอบผิว วิถีชีวิตอีสานบ้านๆเฮาเนาะ
สาธุ เช่นกันนะคะคุณแม่น้อยขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว กินในคุ้มค่า เสียดาย มื้อนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดเด้อหนูออกมาทงหน้ามาเยี่ยมพ่อสาย ได้กินห้างมิ่มสดๆ
โอ้ย อีนางจังเขียนผิดบาดนี้
ส่งแล้วบ่ แก้ไขตัว
ลงระยะหัวเถอะมันอ่านขี้เราผิดเบิดละผู้ใดลงมา
เข้าไปแก้ไขตัว อ่านแบบให้ถือเอาติ
ความสุข <laughs> ความบ่ใส่บ่แหวนใส่ล้อเลียนเลยบ่แม่น
ลูกอ่อนอยู่ในนี่ตัวอ่อนอยู่ในนี่เสียดาย
ความต้องใส่บ่แหวนเนาะสระอาเนาะ
ว่าแหวนซะละอ่ะ จะก็สิถือกันบ่ใส่เขาก็อ่านได้เขาก็อ่านคือเก่าล่ะขี้เดาอ่าน
ที่เดาอ่านผิดเบิดล่ะผู้ใดเขียนมาก็ผิด เฮาว่าแม่นเฮาบีบถูกอยู่นั่นแหล้ว
เบิดละโบเบละ
แต่บัดส่งมามันผิด
คลิปนี้พากินรังผึ้งรังมิ้มรังหั่งเพิงน้อยมิ้ม ต่างกันยังไงตาเพิงกับมิ้ม
มันต่างกันคนมันก็หั่งไงเนาะ
อ๋อผึ้งจะรังใหญ่โตมันก็ใหญ่เด้ค่ะ
โตก็ใหญ่กว่านี้อีก
ตัวผึ้งกับตัวมิ้มบ่คือกันเด้ไม่เหมือนกันแต่เป็นแมลง ประเภท
ประเภทเดียวกันนะแต่ว่าตัวนึงพิษตัวนึง
มีพิษมีไรเหมือนกันนะคะ
โต
อันเพิงกับมิ้มจะเป็นแมง ชนิดประเภท เดียวกันเนาะแต่ว่า
เดียวกันนะแต่มันตัวนี้ตัวนั้น
ประเภทเดียวกันแต่ว่ามันจะมีต่างกันที่ความรุนแรงของไล่
ไล่
ที่อยู่ตรงก้นมันนะตัวตาเพิงนี่สิ
แม่นมันสิตอด
ถ้าได้ตอดเฮานี่พิษ
คันตอดมันปวด
มันปวดจะมีพิษร้ายแรงกว่ามิ้ม
นิ่มนี่มันบ่ตอด
มิ้มนี่บ่ตอดหรือแม่นเขาตอดกระสิน้อยเดียวกระสิ
ตอดที่กันนั่นละ แต่ว่ามันคันมันบ่
ตอดนั่นล่ะมันหั้งบ่ปวด
น้อยเดียว ตอดเขาบ่ปวด <coughs> ลักษณะของไล่หรือของพิษจะแตกต่างกันแต่ว่าลักษณะของการก่อห้างนี่ก็คือกัน แต่ว่าผึ้งนี้จะรังใหญ่มหึมาเลยจะเอายากวิธีการเอาบ่เอาง่ายแบบนี้มีความอันตราย
โอ้เพิ่นมีอันนี้เหมือนเพิ่นบ่อยากได้
แต่ว่ารังมิมนี่ตัวมิมบ่มีอันตรายสามารถเขาไปเอาได้
ว้ายคือสวยแท้
นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะหมดแล้วหมดแล้วเอาอันหมดเดี๋ยวละมาโชว์ ไปละบ๊ายบา
หมดแล้วกินหมดแล
ยบ๊าย้บายกินหมดแล้วมาถึงก่อนกินก่อนเพื่อนเลยไม่ให้ใครมากินด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว